สวัสดีครับ เราช่องปะชัยกระโบครับ วันนี้พาทุกคนมาฉีดมันนะครับผม ตอนเช้าเลย เพราะเมื่อวานฝนตกได้ที่แล้ว <laughs> ก็พาทุกท่านมาฉีดมันนะครับ ฉีดบำรุงครับ นี่ครับผม แห้งกันหลายเดือนเลยครับ วันนี้ก็จะมาฉีดสักหน่อย ฉีดบำรุงให้มันสักหน่อยครับผม นี่เราเอามอไซค์มาครับ แล้วก็เอามาสองถัง อยู่ข้างหลังผมด้วยครับ ถังหนึ่ง ตอนนี้เราก็พาทุกท่านชมมันของเราไปก่อน หญ้าขึ้นอีกแล้วครับ ตอนนั้นก็ฉีดดูดซึมกับพ่ออยู่ครับ แต่ว่ามันแล้งครับ ฝนไม่ตก มันก็เลยแห้งไปเลย ให้ขึ้นใหม่มาเลย ตอนนี้เราทำการฉีดแล้วครับ มันไม่ใช่สารเคมีครับ เป็นอาหารเสริมครับ ฉีดได้ครับ ไม่อันตรายครับผม ครับผมก็ฉีดหมดไปแล้วครับ สองถัง ฝั่งนี้เต็มหมดแล้วครับ ฝั่งนี้ พื้นที่ไม่ใหญ่ครับ ประมาณ 20 ลิตรก็เต็มแล้วครับ พื้นที่ประมาณไร่กว่าๆ ตอนนี้ก็แดดออกพอดีเลยครับ แดดส่อง ฉีดพ่นอาหารเสริมเข้าไป พืชมันก็รับแสงแดดพอดีครับ ช่วงเช้าครับ เวลาเช้าประมาณ6 โมงครับ6 โมงหรือ ขยันหน่อยก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 5ก็ได้ครับสวนใหญ่ๆถ้าฉีดตอนเช้ามันก็จะ ได้รับแสงแดดดีกว่าตอนเย็นนะครับแต่ก็ ฉีดตอนเย็นก็ได้ครับถ้าคนไม่มีเวลาครับ ถ้าเรามีเวลาตอนไหนเรามาฉีดตอนนั้นนะครับ พื้นเป็นของเราเองครับเราไม่ใช่เป็นลูกจ้างเขาเนี่ยครับ เราก็มาฉีดตอนไหนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องมาฉีด ตอนเช้าฉีดตอนเย็นก็ได้ครับ ประมาณ5 โมงหรือ4 โมง 4 โมงเย็น ก็ได้ครับ อันนี้ก็ ต้นที่เอามาซ่อมครับต้นตรงนี้มันตายเยอะเลยครับช่วงนั้น ต้นไม่ค่อยดีครับต้นพันธุ์ไม่ค่อยดี หรือมันปลูกแล้ว มันแห้งครับช่วงนั้นปลูก เสี่ยงๆไปเลยครับลุ้นเอา ถ้าฝนตกก็รอดครับถ้าฝนไม่ตกก็ปลูกใหม่ อันนี้ก็ฝนก็ทิ้งช่วงไป หลายวันครับเกือบ โอ้หลายวันเหมือนกันครับ เกือบเดือนเหมือนกัน เนี่ยครับเมื่อวานก็ฝนตกวันนี้ผมก็เลยมาฉีด ได้เท่าต้นเนี้ยครับเนี่ยบ้านผมเขาเรียกว่าต้นตรายครับอีสานใต้ เดิมตราย ภาษากลางภาษาไทยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเขาเรียกต้นอะไรเนี่ยครับ ถึงประมาณเนี้ยครับเหลือสักได้อีกสักประมาณ ถังหนึ่งประมาณ16 ลิตร ก็เต็ม เหลืออีก นี่ก็ปลูกต้นมะม่วงหิมพานต์ไปด้วย ผสมผสานครับ เพื่อ มันออกลูก แล้วมี ไอราคามันดีครับเราก็ได้ อันนี้ใช้ไปด้วย ปีหนึ่งก็200-300ครับ อยู่ บ้านนอกเรา อยู่กับธรรมชาติครับไม่ต้องซีเรียสครับ มีกินมีใช้ครับ ขยันทำเยอะก็ได้เยอะครับ มีเวลาก็ ทำครับ แต่ส่วนมากก็จะมีเวลาครับเพราะงานไม่มีแล้วครับผมก็ ไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วครับกลับมาทำงานก็แก๊กอยู่บ้านแล้วครับ เบื่อ แล้วครับมาเมืองหลวง แต่ถ้ามันไม่มีจริงก็ หางานทำ ครับ ที่บ้านเราตอนนี้ก็เวลาประมาณ กี่โมงเนี่ย7 โมงครับ7:30แล้วครับตอนนี้แดดก็เริ่มส่อง พืชมันก็พวก พืชมันก็รับแสงแดดนะครับเราฉีดช่วงเช้ามันได้เปรียบปะได้เปรียบ ครับผม ส่วนที่เหลือพรุ่งนี้ผมก็จะเอามาเติม น่าจะพรุ่งนี้ครับ วันนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ ฝากติดตามช่องเราด้วยครับ ช่องปะเชงกะโบ ขอบคุณครับ